การแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับรายงานผลกับผมแอดมินบีมและ ไลน์ แอด แอท เอ็ม ดี เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอมวยพักยกนะครับลุ้นมวยเชียร์มวยครบทุกรายการครับ แอท เอ็ม ดี เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกอาทิตย์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองครับสาย เอ ครับยิ้มสยามสอโชคมีชัยมวยบุรีรัมย์ครับเจอกับไม้สังคำสอยิ่งเจริญฟาร์มครับจากแม่ฮ่องสอนครับเรทเปิดให้ยิ้มสยามต่อ สิบเอ็ดแปด ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ สูงใหญ่ยาวแบบนี้นี่ต้องบอกว่าได้เปรียบรูปร่างอยู่แล้วครับแต่ก็สู้กันได้สนุกนะครับมวยคู่นี้สามยกผ่านไปนี่ราคาก็ยังอยู่ที่ยิ้มสยามครับได้เปรียบอยู่ประมาณสัก สามสอง ครับ จากนั้นนี่ไม้สังคำก็ไม่ดีรอครับพยายามจะเดินสามหมัดใส่ครับ แต่ว่าพอสู้ไปสู้มาแล้วครับจังหวะแข้งยาวๆครับของทางด้านยิ้มสยามนี่ดูว่าจะทำได้ดีกว่าครับเล่นงานเอาทางด้านของไม้สังคำก็มีล้มมีหงายไปเหมือนกันครับครบยกแล้วครับราคายังอยู่ที่ยิ้มสยาม ห้าหนึ่ง ครับก่อนที่สุดท้ายแล้วครับกรรมการลงคะแนนชูมือให้กับยิ้มสยามสอโชคมีชัยครับเอาชนะไป สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบแปด ทั้งสามเสียงครับ แล้วก็มาต่อที่คู่ที่สองครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสองสาย เอ ครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับนักชกจากเพชรบูรณ์ครับ มาแทนเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังที่ตกตาช่างไปครับวันนี้เจอกับเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยครับนักชกจากแม่ฮ่องสอนครับมาแทนสเตฟานเลขามาน้อยครับเรทเปิดเฉลิมชัยต่อสิบเก้าครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ ดูว่าเกมคู่นี้เนี่ยมาจบที่ยกสี่ครับ เป็นจังหวะที่เสียบเข่าซ้ายนี่ครับไปเลยครับเฉลิมชัยครับ ดูครับ โยนเข่าซ้ายตึ้งโอ้โห โดนอกนะครับ กสิจุกสะตัวบ่ได้เก่งครับพี่น้องครับเบื้องหน้าครับฮึบนี่เบเลย จบยกสี่ครับ แม่ กำลังสู้กันสนุกเลยครับสุดท้ายครับปิดเกมไปฮะทางด้านของก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับมวยจากเพชรบูรณ์ครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สี่ครับก็ไปเจอกันกับยิ้มสยามครับมวยยาวเจอยาวครับส่วนมวยสั้นอย่างไม้สังคำกับเฉลิมชัยก็มาเจอกันในรอบต่อไปนะครับ มาต่อกันที่รองคู่เอกครับสุดหล่อสจโต้งปลาจีนครับนักชกจากอุบลราชธานีครับมาแทนเกาะเต่าเพชรสมนึกครับวันนี้เจอกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับนักชกจากกระบี่ครับรองแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดตัวล่าสุดเลยครับ เรทเปิดสุดหล่อต่อแพงครับ สองหนึ่ง เลยครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ ก็เกมนี่มาจบในยกที่สามครับวันนี้มุมแดงมาเดือดเหลือเกินครับมาโหดมากครับเกมจบจังหวะนี้ครับสับศอกซ้ายก่อนครับเริ่มมีสุดครับแล้วก็ตามด้วยศอกขวาก็หงายปางงางครับโอ้โหจบยกสามครับพี่น้อง สับซ้ายไม่ลงครับ นี่ครับจังหวะซ้ายนี่ยังไม่ลงมีสุดครับแต่ก็ปิดที่ศอกขวานี่ครับโอ้โห ดุจริงๆครับสุดหล่อสจโต้งปลาจีนนี่ก่อนน็อกก็ราคาก็ไหลไปไกลถึง สิบห้าหนึ่ง แล้วครับเรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มสดจริงๆครับสุดหล่อสจโต้งปลาจีนครับ สับน็อกรองแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบเอ็ดชนิดที่ บกเกงใจเสือเลยครับโอ้โหโหดแท้ จบยกสามครับนอนยาวเลยครับลงเปลเลยฮะทางด้านของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับพ่ายน็อกให้กับเจ้าสุดหล่อสจโต้งปลาจีนครับนักชกศอกดุจากอุบลราชธานีนะครับมาต่อที่คู่เอกครับสัปดาห์นี้เป็นทางด้านของโฟกัสแอสสันป่าตองครับนักชกจากเชียงใหม่ครับเจอกับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับจากนครราชสีมาครับ สามฟอร์มหลังนี้ฟอร์มสดมากครับคัมแบ็ก ชนะน็อกยกสองบิ๊กแบงค์ชนะคะแนนเพชรแสนแสบแล้วก็ชนะน็อกยกสี่ปานเทพครับขณะที่โฟกัสก็แพ้กาก้าชนะเพชรแล้วก็ล่าสุดก็แพ้รณชัยครับ เรทเปิดเสมอโฟกัสครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ สิงห์เหนือเจอเสืออีสานครับเชียงใหม่ปะทะโคราชนครราชสีมาเซ่แทะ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 ตึ๊บปุ๊บโอ้ยเกือบสมั่วเมนเมบแค่ หมดสามยกนี้ราคายังอยู่ที่โฟกัสเจ็ดสี่ครับ ชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะโอ้วันนี้ตวัดขึ้นก้านคอครับหลายครั้งครับแต่ว่าดีว่ายังโดนไม่เต็มพอครับ โฟกัสวันนี้นี่ปกติจะศอกดุวันนี้ครับมีแข้งซ้ายครับมาคอยสกัดกั้นการเดินของ คัมแบ็กโอ้ยเกือบตามน้ำโดนครับ พอส่วนครบยกแล้วครับราคาก็ยังดูว่าโฟกัสได้เปรียบอยู่ประมาณสัก แปดหนึ่ง ครับ ดูครับ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วครับกรรมการรวมคะแนนครับชูมือไปที่โฟกัสแอสสันป่าตองครับนักชกจากเชียงใหม่ครับเอาชนะคะแนนไป สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบแปด ทั้งสามเสียงครับสู้กันได้สนุกเลยนะครับนี่คือผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้ครับช่วงท้ายฝากถึงแฟนมวยทุกท่านนะครับคอมวยพักยกที่อยากจะลุ้นมวยเชียร์มวยสดๆจากหน้าจอมือถือ